ตอนนี้ กำลังพาเด็กๆมาเดินเล่น ชายหาด ดูธรรมชาติของเขาชอบ ระหว่างฝั่งไทยกับสปป.ลาว ดูครับ พาเด็กๆมาเดินเล่น
ฟ้า
บรรยากาศสวยมาก
ขาว
อากาศสวยสวย นี่ผู้กำกับหน่อยผู้กำกับหน่อย
กับหน่อย
ผู้กำกับหน่อย กับ มันเป็นสองฝั่ง ฝั่งกันนี้ฝั่ง ประเทศไทยฝั่งกันนู้นฝั่งสปป.ลาว บังเอิญมันโลก เป็นโลก เลยไม่ได้เปิดระหว่างสองประเทศนี้ก็เลยพากันอยู่ ตามธรรมชาติ ก็ โดนกัก บริเวณกักตัวไปด้วย นี่ก็ เขตอำเภอ เขตนาตาล บ้าน นาทรายตำบลพระลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลเล่นกับเด็กๆครับ นี่ชายหาด เล่นฝั่งกันนู้นลูกเล่นฝั่งกันนู้น อ๋อ อะไรเต็มเลย พาเด็กๆมาเดินเล่น ชายหาด ก่อนที่จะเล่นฟุตบอลต้องอัดคลิปให้เด็กๆก่อน เล่นกัน เล่นกันนายเอิร์ธนายเอิร์ธ เอา BM เล่นทรายแล้วเข้ากล้องนะนายไผ่นะ สวยสวยมากเลย ธรรมชาติ เล่นกับเด็กๆก็สนุกดี สนุกไปอีกแบบนึง สิงห์มีอะไรมั่งมีอะไรฝาก มีอะไรฝาก FC บ้างสิงห์ เอิร์ธมีอะไรฝาก FC บ้าง
วิวสวย
อ้าวพูดต่อไปสิครับ วิวสวยว่าอะไรต่อไป
วิวสวยน้ำใส น่าเล่นแต่มันหนาว
เล่นแต่มันหนาว <laughs> มีอะไรฝาก ผู้ชมทาง มีอะไรฝากผู้ชมบ้างครับ วิวสวยน้ำใสไม่มี มีอะไรฝากท่านผู้ชมครับที่อยู่ทางบ้านครับ <laughs> ยิ้มอย่างเดียวตายแล้ว ตายแล้วยิ้มอย่างเดียว
ป้าดาว
ก็ประมาณนี้ครับเล่นกับเด็กส่วนมากจะเล่นกับเด็ก เล่นอะไรกันครับเล่นอะไรกันครับ
เล่นระดับ pro player กันครับ
<laughs> Pro player กันครับ Pro player กันครับ อื้อหือสวยมาก อุ้ย ฟังเสียงลมเกลียวขึ้น หาดทรายสายลมแล้วเกลียวขึ้นก็โอ้ย คุณตั้มมีอะไรฝากท่านผู้ชมบ้างครับ คุณตั้มครับมีอะไรฝากเขาบ้างครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ คุณไผ่มีอะไรฝาก ท่านผู้ชมบ้างครับ
เบอร์ธนาคารครับ
เบอร์ธนาคาร <laughs> อ๋อไผ่บอกเบอร์ธนาคารอย่างเดียวครับ เอากราฟมีอะไรฝากท่านผู้ชมบ้างครับ ตอนนี้ YouTube นะครับทั่วโลกเลยนี่กราฟนี่ในกราฟดังเลยนี่ในกราฟเนี่ยเอา มีอะไรฝากท่านผู้ชมบ้างครับ วิ่งยิ้มอย่างเดียว
รถดีนั่งกลัวครับ สอง
อะไรนะเอ็ม เอ็มมีอะไรฝาก
มาแล้ว
เอาละขาดแล้วขาด อย่าดื้ออย่าดื้อ
ระดับ pro player ครับ
Pro player
เสือขายไม่ซื้อกล้วย ไปดิกดได้
สวยเนาะ สวยเนาะอย่างนี้นะ น้ำสวยงาม ออกสวยเลย มันบ่หน่อย ถ่ายหน่อยๆ
เอาเก่งมาอย่าง
ได้จัก 9 นาทีแล้ว ได้ฮอด 6 แล้ว อีกประมาณ 3 นาที อธิบายไปเนาะ ได้ 9 นาที ได้ 6 นาทีนึง ทำได้ 9 นาที ครับผม ตอนนี้อยู่กับคุณตั้มครับ โอ้ย ตอนนี้อยู่กับคุณทิวครับ คุณดิวครับ คุณดิวหรือคุณทิว
คุณคิวครับ
คุณคิวครับ โอ้ คุณคิวกำลังเป็นไอ้พระเอก MV ให้ผมนะครับเนี่ย โอ้โห นาทราย บ้านนาทรายสุดหล่อ ออกทั่วโลกนะครับ ต่อไปนะครับ
หัวโล้นก็มีหัวใจนะครับ
Yes. โอ้โห สวยอะ ถือดีๆ โอ้ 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 งาม งาม
โอ้ my God.
โอ้โห เป็นบ่อ เป็นบ่อน้ำ
เป็นบ่อน้ำ
อยู่ตรงนั้น
เป็นน้ำบ่อ
เดี๋ยวไปเจอถึงนู้น บ่ได้ไปมื้ออื่น เสียบใส่อันนี้เลย Stop, stop.